มาค่ะน้องๆพบกับพี่อีกแล้วนะคะ ในช่อง Jadaygamming ค่ะ แมปที่พี่เล่นก็คือแมปสร้างอะไรนะกิจการ
ต่าง
เออสร้างกิจการต่างๆนะคะน้องๆไม่ว่าจะเป็นขายน้ำมะนาวตัดหญ้าแล้วก็ล้างรถขายพิซซ่าขายทำซูชิกิจการหลากหลายค่ะน้องๆค่ะตอนนี้พี่ก็ฟาร์มตังได้ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะคะ
ออกไปข้างนอก
นี่ใช้เวลาฟาร์มตังเยอะนะคะ แต่เก็บตังค่ะ
หนูหิวข้าว
นี่ก็มีเวลานะคะ
หิวข้าว
ฮะ เขาให้เราไปอีกกิจการใหม่แล้วค่ะน้องๆตอนนี้ ไปค่ะ กิจการต่อไปก็คือสนามฟุตบอลค่ะน้องๆค่ะ เปิด กิจการใหม่ของเราค่ะสนามฟุตบอล นี่เลย ก็กดตรงนี้ไปเลยนะคะน้องๆโอ้โห โอ้โหเก็บตังค์อีกรอบนะคะ นี่เรามีผู้จัดการประจำร้านนะคะเราก็จะต้องไม่ได้ไปกดอะไร มากมายแต่ตัวนี้ก็คือเราจะต้องได้ผู้จัดการร้านคือสิบล้านนะคะ สิบล้านในการ เอ่ออะไรนะหาผู้จัดการร้านนะคะตอนนี้เก็บตังค์อย่างเดียว อันนี้ยังไม่ได้คูณหรอก็จัดไปคูณสิบนะคะ คูณสิบไม่พอคูณร้อยไปเลยค่ะ อันนี้ยังเป็นหนึ่งอยู่เลยอ่ะคูณสิบคูณสิบไม่พอ คูณร้อยไปเลยค่ะนี่ฟาร์มตังเยอะๆไปเลย เอ้าทำไมมันอยู่ที่คูณหนึ่งอ่ะ พี่เคยคูณร้อยไปแล้วไม่ใช่หรอหรือมันอะไรยังไง อ่ะคูณหนึ่งหมดเลย เออเข้าใหม่แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้หรอไม่เข้าใจ เออหรือว่าพี่ไปกด reset หรือเปล่าน่าจะใช่นะ นี่นะคะคูณร้อยไปเลยค่ะ อ่ะทำไมมันกลับมาที่เดิม คูณสิบคูณร้อยสูงสุด เอ้าตังตังอยู่ไหม ตายแล้วตังหายค่ะน้องนี่จัดไป แล้วก็เก็บตังค์ มีหลายกิจการมากเลยค่ะน้องๆตัวนี้ตัวนี้ เจ้าตัวนี้ก็จะอยู่ที่เจ็ดล้านใช้เวลานานหน่อยนะคะ นี่สร้างกิจการอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเป็นแมปสร้าง เออสร้างธุรกิจหรืออะไรสักอย่างเลยแบบที่พี่อ่านอ่านไม่ทันนะคะ อันนี้คือสิบล้าน เดี๋ยวพี่ก็จะได้ เอ่อ ผู้จัดการร้านของร้านซูชิแล้วนะคะ เราก็แค่วิ่งเก็บไปเลยนะคะน้องๆ นี่ ที่สูงสุดแล้ว อันนี้คืออะไร อันนี้ให้เราอัปเดต อ๋อ อัปเดตเราก็จะได้ตังค์เพิ่มขึ้นนะคะน้องๆ เราก็จัดไปเลย อันนี้ รถอะไรรถหุ่นยนต์ อ๋อ รถที่ส่งพิซซ่าเหรอ วี รถส่งพิซซ่าของเรา มันจะได้ตังค์เพิ่มขึ้นนะเนาะ แต่ว่า พี่ก็อยาก จะให้มันได้สิบล้านไวๆ พี่จะซื้อผู้จัดการตัวนี้ ทำตังค์ก่อนนะคะ อันนี้ก็ทำตังค์ได้ดี อ้าว เมื่อไหร่จะได้สิบล้านแล้วทีนี้ ต้องใช้เวลาฟาร์มก่อนนะคะ ดู แบบสร้างธุรกิจกิจการเยอะแยะมากมายดูแล สนามหญ้าล้างรถจัดส่งพิซซ่า แล้วก็รถบรรทุกเครื่องดื่ม แล้วก็จะมีร้านซูชินะคะ ให้เราทำ ตอนนี้เก็บตังค์ นี่ความสนุกสนุกน่ารัก เอ้ย มีเพื่อนบ้านหรือเปล่า พี่เนี่ยไปดูสิ อืม มีเพื่อนบ้านไหม เฮ้ย มีเพื่อนบ้านด้วย รู้สึกว่าแบบนี้น้องๆจะเล่นหลายคนนะคะ คนเล่นเยอะอยู่นะ นี่ของเขา เฮ้ย เฮ้ย สวัสดี สวัสดีนาย ของเขาก็จะประมาณนี้ เอ้า ออกไปเฉย โอ้โห เราก็วิ่งหาเพื่อนเนาะ อันนู้นจะเป็นบ้านเพื่อน เก็บตังค์ นี่เก็บตังค์ให้ได้สิบล้าน เป็นหวัดอีกแล้วน้องๆ อากาศเปลี่ยนแปลง นี่ฟาร์มไปเรื่อยๆ ตัวนี้เราก็จะได้หรือยัง โอ้ ตัวนี้น่าจะนานเลยแหละ หนึ่งนาทีนะ หนึ่งนาทีใช่ไหมคะน้องหรือยังไงนี่ น่าจะหนึ่งนาทีแหละ ถ้าหนึ่งชั่วโมงก็คงไม่ไหว <laughs> นี่ลูกค้าเรา จะถึงร้านหรือเปล่า เดี๋ยวพี่ขอเวลาฟาร์มแป๊บนะจ๊ะน้องๆ มาค่ะน้องๆพี่ก็ฟาร์มได้สิบล้านแล้วนะคะ เราจะมาซื้อผู้จัดการเช่าผู้จัดการกัน มาแล้วนี่คือผู้จัดการของเรา เราจะได้ไม่ต้องมาวิ่งมากดเองนะคะ ให้เขากดไว้ให้เราเลยนะคะ แล้วตัวนี้เราก็คูณไปเลยนี่ แล้วก็แค่วิ่งเก็บเลยนะคะ มีผู้จัดการร้านให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ผู้จัดการร้านดูแลทุกอย่างครบ perfect นะคะ ต่อไปแล้วก็จะเป็นอัปเดต อัปเกรดห้าร้านลดนี่ส่งพิซซ่านะคะน้องๆ อัปเกรดไปเลย อะไรดาวเทียมกุ้ง ประมาณนี้ เอ่อ ไม่แน่ใจว่าเราอัพจะมันน่าจะเพิ่มอะไรสักอย่างให้เราได้ตังเร็วขึ้นหรือเปล่า นี่นะคะน้องๆ อืม เราก็จะฟาร์มไว้แบบนี้เลย ไอตัวสนามฟุตบอลพี่ต้องว่าผู้จัดการมันต้องอยู่ที่ห้าสิบล้านแน่เลย มาดูกัน ร้อยล้านเธอ โอ้โห ผู้จัดการร้อยล้าน อือหือ วีหกนาที โอ้โห เจ้าตัวนี้ โอเคค่ะ เราก็จะฟาร์มนี้ไปเรื่อยๆนะคะน้องๆ โอเค อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองนะคะ ที่เราจะ เอ่อ อันนี้เนาะ สนามฟุตบอลนะคะ ต่อไป จะเป็นการส่งสัญญาณเหรอ โอ้โห ร้อยล้านเลยค่ะทีนี้ พี่ก็ขอจะต้องใช้เวลาอีกแล้วค่ะน้องๆ ร้อยล้านนะคะ ร้อยล้านในการ อันนี้ต่อไปเปิดกิจการต่อไปของเรานะคะน้องๆ คนเล่นเยอะอยู่นะตัวเนี้ย นี่ มันไม่มีเพื่อนมีไหมนั่น เออ มี เพื่อนกำลังฟาร์มเหรอ โอเค โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่ก็ขอ จบคลิปแค่นี้แหละ มันก็จะเป็นการฟาร์มไทคูนไปเรื่อยนะคะ แล้ววันนี้ก็จะมีเล่นอัปเกรดหลายๆเกมนะคะน้องๆค่ะ ต้องจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันใหม่ พี่จะไปทำสร้างร้านค้าแล้วก็สร้างเอ่อทำอาหารนะคะ เกี่ยวกับอาหารทำเค้กทำเบเกอรี่อะไรอีกมากมาย เดี๋ยวจะไปมีมีอีกหลายๆเกมนะคะที่พี่จะเล่นน้องๆอย่าลืมกดติดตามนะคะ มาดูเพื่อความสนุกกันนะคะไม่ว่าจะเป็นแมปฟิตตกปลา เก้าสิบเก้า คืน หรือว่าจะเป็น เอ่อ เอ่อ แมปขโมยอะไรพวกนี้ค่ะ เล่นได้หมดเลยนะคะน้องๆ คลิปนี้ก็ลาไปก่อน ขอบคุณน้องๆที่กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์น่ารักๆนะคะน้องๆทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย